สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับพวกเราในช่วงสภามาอาสพบกับพี่เหมยและ
พี่อิ่มค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่อิม
วันนี้นะคะ เนื่องจากทางโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีการจัดกิจกรรมกีฬาสีแล้วค่ะพี่เหมยดังนั้นวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆกันนะคะ ว่าน้องๆเนี่ยอยากอยู่สีอะไรอยู่ในคอนเซปต์อะไรกันนะคะ
ใช่แล้วแล้วก็แบบอยากทำหน้าที่อะไรในฝ่ายเนาะถ้าแบบได้อยู่ใน่สีนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยไหมคะ
ใช
ไปเริ่มกันเลย
น้องชื่ออะไรอยู่ห้องอะไรคะ
ชื่อฟิล์มอยู่ห้องสี่ครับ
โอเคค่ะ น้องฟิล์มอยากอยู่สีอะไรคะปีนี้
สีเหลืองครับ
ถ้าได้อยู่สีเหลืองน้องฟิล์มอยากจะทำคอนเซปต์ของสีเป็นอะไรเหรอคะ
เอ่อเป็นสิงโตครับคำรามฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคค่ะ แล้วก็ถ้าได้อยู่ในสีเนี่ยอยากจะเป็นฝ่ายไหนเหรอคะในสี
เป็นกองเชียร์ธรรมดาครับ
โอเคค่ะ
ชอบร้องเพลงใช่ไหมคะ
ไม่ชอบครับ <laughs> โดนเพื่อนบังคับครับผม
โอเคค่ะก็
โอเคค่ะ ก็ขอบคุณน้องฟิล์มมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ดีค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำชื่อแล้วก็ชั้นของตัวเองว่ามาจากชั้นไหนกัน
สวัสดีครับ ผมอนุพัฒน์โอสถอยู่ชั้นม สี่ทับหนึ่งครับ
ครับ สวัสดีครับ สินเจริญประดิษฐ์ชั้นสี่ทับหนึ่งครับ
โอเค น้องๆได้ยินข่าวกันไหมคะว่าโรงเรียนเราเนี่ยจะมีจัดกีฬาสีเร็วๆนี้ได้ยินกันปะ
ไม่ครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินใช่ไหมเอออันนี้ไปอยู่ไหนมาเนี่ยเขาพูดกันลั่นโรงเรียนโอเค ถ้าเกิดให้เลือกสีตามใจตัวเองหนึ่งสีอยากอยู่สีอะไรกัน
ผมอยากอยู่สีเขียวครับ
ครับ สีเขียวเหมือนกันครับ
ทำไมถึงอยากอยู่สีเขียวถามได้ปะ
มันมันง่ายดีครับ สีเขียว
โอเค ถ้าเกิดได้อยู่สีเขียวตามใจเนี่ยอยากจัดคอนเซปต์อะไร สีเขียวเนี่ยอยากรู้เหมือนกัน
อเมซอนครับ ป่าครับ
ของผมก็เป็นป่างนะครับ
อ๋อโอเค ได้สีเขียวและได้คอนเซปต์อเมซอนป่าและอยากทำหน้าที่อะไรในสี
ผมอยากเป็นนักกีฬาครับ
ครับเหมือนกันครับอยากเป็นนักกีฬาครับ ตี
กีฬาอะไรคะกีฬา
อ่ะตีกลองก็ได้ครับงั้นอ่ะ
ได้ยินว่าตีกอล์ฟ
ครับตีกลองครับ เป็นมือกลอง
บาสครับ
โอเคอุ๊ยน่าสนใจมากขอให้น้องๆได้อยู่สีเขียวตามใจตัวเองนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับที่น้องคนถัดไปนะคะ ก่อนอื่นพี่ขอถามน้องก่อนนะคะ ว่าน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อซีค่ะ
อยู่อยู่ชั้นไหนคะ
อยู่สี่ทับสี่ค่ะ
ค่ะ แล้วพี่พี่อยากถามว่าน้องเร็วๆเนี้ยที่ผ่านมาค่ะ น้องแบบได้ยินข่าวหรือไหมว่าเราจะจัดกีฬาสีค่ะ
ได้ยินค่ะ
ค่ะ แล้วพี่ก็เลยอยากถามน้องว่ากีฬาสีปีนี้น้องอยากอยู่สีอะไรคะ
อยากอยู่สีฟ้าค่ะ
แล้วถ้าน้องได้อยู่สีฟ้านะคะน้องอยากคิดคอนเซ็ปต์ไหมคะว่าอยากทำคอนเซ็ปต์ไหน
อยากเป็นนางเงือกค่ะ
โอ้ว้าว ค่ะแล้วพี่ก็อยากถามน้องคำถามสุดท้ายนะคะว่าในสีที่น้องเลือกค่ะ น้องอยากทำหน้าที่อะไรคะ
อยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ
ว้าวสุดๆไปเลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้วก็มาอยู่กับครูครูชื่ออะไรคะ
อ่าครูราชตะครับ
ครูรัชตะอยากอยู่สีไหนคะ
เรามีสีอะไรบ้าง
มีสีเขียว สีม่วง สีแดง สีฟ้า สีเหลือง ชมพูค่ะ
เฮ้ยมีหกสีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าอยู่สีม่วง
สีม่วง
สีม่วง
หนูก็ขอให้ครูได้อยู่สีม่วงนะคะ สาธุ
ถามแค่นี้เหรอ
ขอบคุณค่ะถามถามแค่นี้ค่ะ ถามแค่นี้เลย จริงไม่ได้ถามอะไรแล้ว
<laughs>
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆ ชื่ออะไรอยู่ห้องอะไรกันคะ
ชื่อหนูดีค่ะ อยู่สองทับสิบห้าค่ะ
ชื่อว่านค่ะ อยู่สองทับสิบห้าค่ะ
โอเคค่ะ ทั้งสองคนอยู่สีอะไรกันคะ หรือว่าอยู่สีเดียวกัน
อยู่สีเดียวกันค่ะ
อยู่สีอะไรเอ่ย
สีสีฟ้าค่ะ
โอ้ แล้วอยากทำอะไรในสีไหมคะ
ก็ช่วยเหลือค่ะ ช่วยเหลือพี่ๆเก็บเงิน
อ๋อ อยากเป็นเหรัญยิกสีเหรอ ใช่ไหม แล้วเราอยากฝากอะไรถึงสีอื่นๆไหมคะปีนี้
ก็ระวังตัวให้ดีด้วยนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณน้องมากค่ะ
โอเคค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเป็กกี้จ้า
พี่เป็กกี้อยู่สีอะไรคะ
อยู่สีเหลืองจ้า
โอ้สีเหลืองแล้วพี่เป็กกี้อยากทำอะไรในสีคะ
ทำทุกอย่างค่ะเพราะทั้งสีมีมาหกห้องเดียวค่ะ
แล้วก็อยากฝากอะไรถึงสีอื่นบ้างคะ
บอกว่ามั่นใจได้แต่อย่ามัน
โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องม สี่ แล้วเดี๋ยวเรามาถามนะคะว่าน้องชื่ออะไรอยู่สีอะไรนะคะ
สวัสดีนับอุ่นเธอเขาชื่อชนีนะคะอยู่ม สี่ทับหนึ่งนะอยู่สีเขียวค่ะ
เอ่อชื่อโจครับอยู่ม สี่ทับหนึ่งครับ
โอเค ทั้งสองคนอยู่สีเดียวกันสีอะไรคะ
สีเขียวค่ะ
สีเขียวอยากทำอะไรในสีเอ่ยปีนี้
อันดับแรกเลยนะคะอยากเป็นคนสวยค่ะอันดับสองนะคะอยากลงบอลอันดับสามอยากลงแชร์บอลอันดับสี่ก็วอลเล่ค่ะนอกนั้นก็นั่งเฉยๆสวยๆไปค่ะ
เอ่อสิ่งแรกที่ผมอยากจะทำเลยก็คือเป็นคนที่เขาไม่รักครับ อย่างที่สองก็คือผมก็ปีนี้ก็ลงกีฬาบ้างครับสองประมาณสองอย่างครับผม
ลงอะไรบ้างคะ
ลงบาสกับตะกร้อครับ
แล้วทั้งสองคนมีอะไรอยากฝากบอกถึงสีอื่นๆไหมคะ
สีอื่นนะคะจะเป็นยังไงช่างมันแต่สีของเราขอปังไว้ก่อนค่ะ
ก็เบาๆกันบ้างก็ได้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณน้องทั้งสองคนมากค่ะขอบคุณค่ะ ตอนนี้เราก็เจอกลุ่มสภานักเรียนเดี๋ยวเราไปถามนะคะว่าเขาอยู่สีอะไรกัน
ฝั่งนู้นเข้ามานะครับเขากำลังเดินมานะฮะรอสักครู่หนึ่งคุยกับใครเนี่ยอ๋อให้คุยตรงนี้โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่สภาคนนี้ชื่ออะไรอยู่ห้องอะไรคะ
ชื่อนัทค่ะอยู่หกทับสี่ค่ะ
พี่นัทอยู่สีอะไรคะปีนี้
อยู่สีเขียวค่ะ
โอ้แล้วอยากทำอะไรในสีคะ
อยากทำทุกอย่างเลยอยากเป็นประธานสีด้วยปีสุดท้ายแล้วเราจะแบบสุดปังสีเขียวต้องชนะค่ะ
โอเคแล้วมีอะไรอยากฝากบอกสีอื่นๆไหมคะ
ก็ระวังตัวให้ดีๆนะคะทุกคนสีเขียวมาแรงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ค่ะเราก็อยู่กับน้องสองคนน้องชื่ออะไรกันบ้างคะ
วัชรพงศ์ครับ
ชื่อรามครับ
น้องเนิร์ดกับน้องรามอยู่สีอะไรกันคะปีนี้
อยู่สีชมพูครับ
อยู่สีชมพูครับ
อยู่สีชมพูอยากทำอะไรในสีบ้างคะ
นั่งนิ่งๆเหมือนกันเลยครับ
ก็ช่วยเขาครับ
ไม่อยากลงแข่งกีฬากันบ้างเหรอ
ก็อยาก
อยากลงแข่งกีฬา
ก็เปตองเนี่ยเปตองบอลเนี่ยครับ
เอาหัวมงลูกเปตองเป็นปะ
เดี๋ยวก็หัวก็แตกแล้วพี่
โอเคค่ะก็น้องมีอะไรอยากฝากถึงสีอื่นบ้างไหมคะ
สีเราต้องชนะครับ
ก็ระวังนะทีมผมก็สุดแล้ว
อุ้ย โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆมต้นเดี๋ยวเรามาถามน้องกันนะคะ ว่าชื่ออะไรแล้วก็อยู่ห้องอะไรกัน
อ่าชื่อณัฐกิจครับเอออยู่ห้องสามทับสิบเอ็ดครับ
ชื่อทางชนกอุปชาค่ะ ห้องมสองทับสิบหกค่ะ
น้องทั้งสองคนอยู่สีอะไรกันคะ
สีม่วงครับ
สีเหลืองค่ะ
อ๋อ แล้วปีนี้อยากทำอะไรในสีไหม อยากแบบอยากเป็นอะไร
อยากเล่นดนตรีครับ
อยากตีกลองเหรอ
ใช่
โอ้ แล้วคนอ่าแล้วคนเนี้ย
อยากเป็นลีดค่ะ
อยากเป็นลีดอู้แล้วแล้วเราเนี่ยอยากอยากฝากบอกอะไรกับแบบสีอื่นๆไหมปีนี้
ก็เยอะเฉยๆครับก็ถ้าชนะก็ปล่อยเข้าไปครับ
<laughs> โอเคแล้วแล้วเราอะ
กินข้าวไม่อร่อยกิน
<laughs> โอเคขอบคุณน้องๆทั้งสองคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องชื่อว่า
พิมพ์ห้องสี่ครับ
พี่รู้สึกว่าน้องเคยโดนสัมภาษณ์ไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับถูกต้องครับ
รอบที่แล้วบอกว่าอยากอยู่สีอะไร
สีเหลืองครับ
แล้วรอบนี้อยู่สีอะไร
สีเหลืองครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่แบบได้สีที่ตัวเองต้องการ
เสียใจมากครับ ใจจริงอยู่อยากอยู่สีฟ้ามากครับ แต่โดนเปลี่ยนไปสามรอบแล้ว ได้อยู่สีเหลืองอีกรอบ งงไม่ไหว งงมากๆครับ
โอเค
โอเค
อยากทำอะไร
อยากอยากทำอะไรในสี
อ๋อ อยากเป็นคนดูที่ดีครับ ไม่ทำอะไรเลย ขอบคุณครับผม
หมายถึงดูเขารักกันเหรอ
อ๋อสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ยัง
ยังยังยังจะฝากอะไรถึงสีอื่นบ้าง
ระวังสีเหลืองไว้นะจ๊ะ แพ้แน่ แพ้แน่ไว้ไว้ไว้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรอยู่ห้องอะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อนายพีรพัฒน์ภาคเพียร อยู่ชั้นม ห้าทับหนึ่งครับ
แล้วปีนี้อยู่สีอะไร
อยู่สีแดงครับ
อ๋อ แล้วเราอยากทำอะไรในสีคะ
อยากอยากทำอะไรวะ อยากเอออยากจะบอกรักเธอครับ
อ๋อ แล้วแล้วแล้วเราอยากฝากบอกสีอื่นๆว่าอะไรบ้าง
ก็ระวังตัวไว้นะครับ เดี๋ยวเจอ
จบจบยัง โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็จบการสัมภาษณ์เกี่ยวกับวันกีฬาสีแล้วนะคะ น้องๆดูอยากเล่นกีฬากันมากๆ อยากแบบไม่มี energy กันสุด
ๆ ที่สุด
ที่สุดที่หนึ่งก็ขอให้ทุกสี มีพรมีชัยไปแต่ครึ่งนะคะ
โอเค
สวัสดีครับ
โอเค
งั้นวันนี้พวกพี่สภาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จุ๊บจุ๊บ